สวัสดีครับวันนี้ก็มา อัปเดตโครงการการลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปี 68 ในโครงการใหม่นะครับแต่ว่าเรามาพูดถึงในปี 65 กันก่อนนะครับซึ่งก็มีหลายท่านที่ลงทะเบียนผ่านในปี 65 นะครับแต่ยังไม่ได้เข้าไปทำการยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนะครับและบางท่านที่ลงทะเบียนไม่ผ่านแต่ว่าโครงการได้นำชื่อของท่านไปทบทวนสิทธิ์ใหม่และเกิดการผ่านเกณฑ์ผ่านสิทธิ์ขึ้นมานะครับและในกลุ่มของผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านแต่ว่าได้ทำการยื่นอุทธรณ์ในโครงการและยังไม่ได้ไปทำการเช็คสิทธิ์ว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านนะครับแต่ผลปรากฏว่าท่านผ่านและยังไม่ได้เข้าไปทำการยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งในตอนนี้ก็มีรายชื่ออยู่ทั้งหมดเกือบ1ล้านรายนะครับซึ่งทั้งกลุ่มนี้ที่ยังไม่ได้ทำการยืนยันตัวตนต้องทำการยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 26 ธันวาคม 67 นะครับเพราะถือว่าท่าน จะเป็นคนเก่านะครับในปี 68 ที่ทำการลงทะเบียนรอบใหม่ท่านก็ไม่ต้องทำการลงทะเบียนใหม่แต่อย่างใดนะครับก็ใช้สิทธิ์ตามโครงการต่อไปแต่ว่าถ้าท่านไม่ได้ทำการยืนยันตนทันวันที่ 26 ธันวาคม 67 ท่านก็จะต้องลงทะเบียนใหม่ในปี 68 เพราะถือว่าท่านเป็นคนใหม่นะครับก็ต้องทำการลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนใหม่ทุกคนนะครับสำหรับผู้ที่เป็นคนใหม่นะครับซึ่งในปีลงทะเบียนรอบใหม่ในปี 68 นี้นะครับซึ่งอย่างที่มีกำหนดมีการเปลี่ยนแปลงการลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่เคยใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าและค่าธงฟ้าอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคนเก่าไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดนะครับทางระบบก็จะนำข้อมูลของท่านไปทำการพิจารณาใหม่แต่อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านก็สามารถใช้สิทธิ์ตามโครงการของท่านต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีการประกาศและชื่อว่าท่านผ่านสิทธิ์ในเกณฑ์รอบใหม่นี้หรือไม่นะครับและจะได้รับ สิทธิ์ใช้ต่อไปหรือไม่เท่านั้นนะครับส่วนในคนใหม่ที่ไม่เคยลงทะเบียนหรือพลาดสิทธิ์ในปี 65 ก็ต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะครับฉะนั้นท่านใดที่เคยลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้สิทธิ์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนในปี 65 นะครับที่ยังไม่ได้เข้าไปเช็คสิทธิ์หรือว่ายืนยันตัวตนนะครับก็ขอให้ไปเช็คสิทธิ์แล้วก็ยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 26 ธันวาคม 67 นี้นะครับท่านจะได้เป็นคนเก่าและในปี 68 ท่านก็จะต้องไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการเข้าไปเช็คสิทธิ์ว่าท่าน ลงทะเบียนผ่านหรือไม่นะครับในปี 65 นะครับวิธีก็คือเข้าไปทางเว็บไซต์ที่ใช้ลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในปี 65 หรือปี 68 ก็แล้วแต่นะครับก็คือ www.welfare.mof.go.th นะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับก็ให้ไปกดที่แถบสีเหลืองๆว่าเข้าไปเช็คสิทธิสถานะการลงทะเบียนก็กดเข้าไปได้เลยครับและเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับก็จะขึ้นเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับคือการโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 สำหรับการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับก็ให้ไปทำการกรอกเลขบัตรประชาชนนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็รายละเอียดวันเดือนปีเกิดของท่านให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลนะครับที่แถบด้านล่างสีฟ้าๆนะครับเมื่อท่านกดตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ปรากฏว่าท่านผ่านโครงการลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปี 65 นะครับที่ใช้ สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับก็ขอให้ไปทำการลงทะเบียนยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยได้ทันทีนะครับเพื่อจะได้ใช้สิทธิ์ตามโครงการของท่านได้ต่อไปและจะถือว่าท่านเป็นคนเก่านะครับในการลงทะเบียนรับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ปี 68 ท่านก็ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่รอการพิจารณาคัดกรองว่าท่านผ่านคุณสมบัติและสามารถใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐในรอบปี 68 ต่อไปได้หรือไม่นะครับส่วนคน ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับจะถือว่าท่านเป็นคนใหม่นะครับและบุคคลทั่วไปที่จะลงทะเบียนในปี 68 นี้ครับก็ถือว่าเป็นคนใหม่ก็ขอให้ไปลงทะเบียนในรอบปี 68 ในช่วงเดือน มกราคมกุมภาพันธ์มีนาภายใน 3 เดือนนี้นะครับก็ขอให้รอไปลงทะเบียนก็ถือว่าเป็นคนใหม่ให้ลงทะเบียนในรอบปี 68 แทนนะครับหากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็แล้วแต่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอในวันนี้นะครับถ้าดีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยผมนะครับสวัสดีครับ